ก่อนอื่นก็ขอบคุณ น้องที่เอาหนังสือการฝรั่งเศส มาให้ แล้วพอดี นัดเจอกันที่bastille เมื่อก่อนก็เป็นคุกบาสตีนะฮะพังทลายเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 1789 แล้วก็จุดที่ยืนอยู่เนี้ยอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน นะครับ มี เขาเรียกว่ามีซากปรักหักพัง หรือมีครับมีกำแพง ของคุกบาสตี ที่ยังเหลืออยู่ นะ ยังเหลืออยู่ครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยกลาง เป็นที่ขังนักโทษ ในปารีส เป็นนักโทษการเมืองบ้างไม่เป็นบ้าง500 กว่าปี ขังก็มา ทีนี้ วันที่ 14 กรกฎาคมวันที่ชาวปารีส พังทลายคุกบาสตี มีนักโทษถูกขัง เหลืออยู่7 คนทำไม จึงมีการพังคุกบาสตี แล้วผลจากการพังคุกบาสตีนะ ทำให้การปฏิวัติ ฝรั่งเศสเขาแยกเศสระเบิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมนะ ซึ่งผมเขียนถึงเหตุผล เงื่อนไขปัจจัย ชนวนที่ทำให้ชาวปารีส ต้องยึดคุกบาสตีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะชาวปารีสส่วนใหญ่ นับเป็นร้อยร้อยปีพันปีไม่เคยคิด เรื่องนี้ แต่อยู่ๆวันที่ 13 คืนวันที่ 13 รุ่งเช้า 14 นะ จึงมายึดคุกบาสตีนะฮะ แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านี้ เพราะมันเป็นจุดระเบิดของการปฏิวัติเนี่ย วันที่ 15 กรกฎาคม ชาวนาทั่วประเทศ ลุกขึ้นปฏิวัติ โดยการ เผาปราสาทพวกขุนนางเผาปราสาท เจ้าที่ดิน นะครับ แล้วก็จะ ทำลายทรัพย์สิน กระทั่งข้าไปวิทปลามีบ่อปลา แล้วเกิดการปฏิวัติของชาวนาไปทั่วประเทศ ที่น่าสนใจก็คือว่า เขารู้ได้ยังไงว่าที่ปารีสวันที่ 14 มีการยึดคุกบาสตี การสื่อสารเมื่อ 230 กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันถ้าปัจจุบันเข้าใจได้มีโทรศัพท์มือ สมัยนั้นไม่มีแต่ทำไมชาวนามันลุกขึ้นกัน ทั่วประเทศด้วยตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม นะครับมีนักประวัติศาสตร์หลายคนบอกคือการ วันที่ 14 เนี่ยเป็นการปฏิวัติของชาวปารีส 15 เป็นการชาวนาแล้วปฏิวัติไปจนกระทั่ง สภาแห่งชาติเนี่ย ต้องลงมติ ยกเลิกสิทธิศักดินา ในคืนวันที่ 4 สิงหาคม แล้วต่อไปถึง ปลายเดือนก็ ออกคำประกาศว่าด้วย สิทธิมนุษยชนและพลเมือง แล้วการปฏิวัติดำเนินไปอย่างทุกและก็ทุกปริมณฑลแล้วก็อย่างดุเดือดอย่างรุนแรง ผมเขียนไว้หมดแล้ว เพราะถ้าใครอยากรู้รายละเอียด เหตุการณ์ที่ละเอียด ตั้งแต่การยึดคุกบาสตีย์ไปจนถึงการวัดชาวนาและ ไปจนถึงการวัดที่เขาเรียกการแจกฝรั่งเศส ที่กินเวลา10 ปีนะ ก็ให้ไปหาซื้ออ่าน พิมพ์ครั้งที่3โดยสำนักพิมพ์เคล็ดไทย ตอนนี้ก็วางแผงอยู่ที่ บูธเคล็ดไทย แต่ว่าโชคร้าย ไม่ใช่ผมโชคร้ายนะ ประเทศไทยทั้งประเทศโชคร้ายวันนี้ แผ่นดินไหว มีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บ แล้วก็ คนส่วนใหญ่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน สรุปก็คือว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสที่เรียกการปฏิวัติใหญ่1789เนี่ย มันเป็นปฐมบท ของการปฏิวัติโลก ของความพยายาม ของชาวฝรั่งเศส สมัยนั้นนะที่ต้องการจะ สร้าง เรียกสร้างโลกใหม่ สร้างสังคมใหม่ นะตาม อุดมการณ์ตามความใฝ่ฝันตามความนึกคิด นะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ก็เป็นบทเรียน หาซื้อมา ประดับห้องสมุดถ้าใครมีห้องสมุดถ้าไม่มีมีแต่เป็นชั้นๆขอบคุณมากนะครับ